สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะสาวๆ Welcome to my channel นะคะ YouTube นะคะ Racha Lover Thailand กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ซาร่านะคะ Racha Facebook นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ Racha จะมาแชร์นะคะ การออกกำลังกายนะคะ ลดช่วงเนื้อปลิ้นตรงนี้ใต้รักแร้เนาะ อายุเยอะแล้วเราจะมีกันนะคะ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ ก่อนอื่นเราต้อง warm up เรียบร้อย Racha ดื่มกาแฟดำเรียบร้อยแล้ว การดื่มกาแฟดำผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ดื่มก่อนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วมันจะช่วย burn เนาะ โอเคค่ะ เริ่มท่าแรกเลย เหยียดแขนตรง งอแขนเข้าชิดลำตัว หายใจเข้าออก ทำข้างละสามสิบก็ได้นะคะ ข้างละสามสิบแต่นี้ราชาย่อลงมาเหลือข้างละสิบห้านะคะ โอเคค่ะ ท่าที่สองค่ะ พนมมือที่กลางอก เกร็ง เกร็งแขนนะคะ ยกขึ้นเหนือศีรษะนิดนึง ลง หายใจเข้าออก ทำสามสิบครั้งนะคะ ท่าที่สามค่ะ เอามือป้องหัวไว้ตรงนี้นะคะ เกร็งนะคะ เกร็ง เกร็งแขน เกร็งหน้าท้อง โอเคค่ะ ทำสามสิบครั้งก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกอย่าลืมนะคะ หายใจเข้าออก โอเคค่ะ โอเค ท่าที่สี่ แดดมาแล้ว <laughs> ท่าที่สี่นะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ เหมือนชกชกมวยในอากาศนะคะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เกร็งแขนนะคะ ทำข้างละสามสิบนะคะ โอเคค่ะ ท่าสุดท้าย ยืนตัวตรงนะคะ ก้าวไปข้างหน้าพร้อมยกแขนขึ้น ย่อตัวลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แขนนะคะ มุม ไม่ใช่มุม เก้าสิบ นะ ไม่ใช่มุมตรงนะ สี่สิบห้า องศานะคะ ย่อตัวลง หายใจเข้าออก โอเคค่ะ ทำ สามสิบ ครั้งนะคะ ถ้าซ้ายขวาก็ สามสิบ ครั้งเนาะ โอเคค่ะ คุณก็จะได้ช่วงนี้นะคะ ลดใต้รักแร้ แล้วก็เนื้อปลิ้นตรงนี้ โอเคค่ะ ที่สำคัญราชาบอกแล้วนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกทานอาหาร เน้นโปรตีนนะคะ เน้นโปรตีนนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆเนาะ โอเคค่ะ See you bye.